หก ประโยชน์ของหมักดองที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้นะครับ หลายคนอาจจะบอกว่าเวลาขึ้นชื่อว่าเป็นของหมักดองก็คือสมมุติว่าเราเอาผักผลไม้สดเนี่ยมาหมักดองมันก็เลยทำให้เก็บได้นานขึ้นแต่ประโยชน์มันก็จะค่อยๆลดลงหลายคนรู้เรื่องนี้อยู่แล้วนะครับก็จะมีพ่อแม่หลายท่านก็บอกว่าไม่อยากให้ลูกกินของหมักดองแต่บางทีบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยของหมักดองเนี่ยมันมีประโยชน์อยู่หกอย่างนะครับแต่ไม่ใช่หมายถึงผักผลไม้ดองนะครับหมายถึงของที่ผ่านการหมักบางอย่างเนี่ยมันจะทำให้คุณค่าบางอย่างที่ตอนแรกก่อนหมักอ่ะไม่มีพอหมักเสร็จปุ๊บจะมีข้อที่หนึ่งคือโยเกิร์ตโยเกิร์ตนี่คือเอานมวัวนะครับไปใส่หมักด้วยแบคทีเรียตัวดีนะครับนะก็มีหลายตัวอย่างเช่นเราอาจจะเห็นบางยี่ห้อใช้ Lactobacillus นะครับบางยี่ห้อใช้นู่นนี่มากมายอ่ะเราไปอ่านดูแล้วกันข้างๆขวดเขาจะเขียนไว้ว่าโยเกิร์ตยี่ห้อนี้หรือว่านมเปรี้ยวยี่ห้อนี้ใช้อะไรนะครับแต่ว่าที่หมอทีมแนะนำเป็นโยเกิร์ตสดเพราะว่าบางทีนมเปรี้ยวเนี่ยผ่านการพาสเจอไรซ์ทำให้แบคทีเรียมันตายโยเกิร์ตบางยี่ห้อเนี่ยผ่านการพาสเจอไรซ์นะครับก็ทำให้มันตายเหมือนกันดังนั้นถ้าเรากินโยเกิร์ตสดเนี่ยกลิ่นอาจจะแรงรสชาติอาจจะดูแปลกๆนิดนึงแต่โยเกิร์ตสดเนี่ยจะมีแบคทีเรียตัวดีนะครับหลงเหลืออยู่ในโยเกิร์ตค่อนข้างเยอะเขาพบว่าเวลาที่เรากินต่อเนื่องนะครับอย่างน้อยสัปดาห์ละห้าถ้วยห้าถ้วยเล็กๆของโยเกิร์ตอ่ะจะสามารถลดความดันโลหิตสูงได้ส่วนคนปกติกินแล้วความดันไม่ต่ำจ้ะแต่คนปกติกินแล้วจะลดโอกาสการเกิดโรคความดันโลหิตสูงในอนาคตได้ส่วนหนึ่งเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งคือช่วยปรับสมดุลลำไส้ช่วยเรื่องผิวพรรณอันนั้นหลายคนก็รู้อยู่แล้วนะครับข้อที่สองคือกิมจิกิมจิเนี่ยไม่ใช่ผักธรรมดานะเป็นผักที่ผ่านการหมักนะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะมีสูตรกิมจิหมักของญี่ปุ่นของเกาหลีแตกต่างกันไงอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเขาพบว่าเวลาที่เอากิมจิเนี่ยไปให้คนหนึ่งรับประทานติดต่อกันสองเดือนเขาพบว่ามันสามารถลดคอเลสเตอรอลในเลือดได้เล็กน้อยลดความดันโลหิตสูงได้เล็กน้อยช่วยคุมไขมันรอบเอวช่วยคุมน้ำหนักได้ดีขึ้นแล้วก็ช่วยลดภาวะดื้อต่ออินซูลินแต่ยังไม่มีงานวิจัยไหนยืนยันนะว่าช่วยรักษาเบาหวานได้ไม่มีแต่ช่วยให้ภาวะดื้อต่ออินซูลินเนี่ยดีขึ้นข้อสามก็คือเราจะได้ประโยชน์จากการกินซุปมิโซะซุปมิโซะเนี่ยเขาพบว่ามันเป็นถั่วเหลืองผสมกับเกลือผสมกับโกจิเวลาที่เราทานซุปมิโซะทุกวันนะพร้อมกับมื้ออาหารเขาพบว่าวิจัยอันหนึ่งนะครับช่วยลดโอกาสการเกิดโรคหลอดเลือดสมองได้นะครับหลายคนบอกว่ามันป้องกันเลยไหมไม่ใช่มันแค่ลดโอกาสเพราะว่าการที่เราจะลดโอกาสโรคหลอดเลือดสมองได้ต้องออกกำลังกายพักผ่อนให้พอไม่เครียดข้อที่สี่นะครับคือประโยชน์ที่เรียกว่าคอมบูชานะครับคอมบูชานะครับ เค โอ เอ็ม บี ยู ซี เอช เอ คอมบูชาเนี่ยก็คือเอาชาเขียวไปหมักหรือเอาชาดำไปหมักเขาพบว่านะครับประโยชน์ที่คาดว่าน่าจะมีอยู่ก็คือเขาพบว่ามันอาจจะช่วยลดโอกาสการกระจายตัวของมะเร็งได้แต่ผมไปค้นดูแล้วไอ้คำว่าลดโอกาสการกระจายตัวของมะเร็งเนี่ยมันเป็นแค่งานวิจัยใน ห้องทดลองยังไม่มีงานวิจัยในคนจริงๆที่ช่วยได้ดังนั้นฟังหูไว้หูก่อนนะครับข้อที่ห้าคือนัตโตะ N A T สองตัวแล้วก็ O นัตโตะคือถั่วหมักของญี่ปุ่นโดยถั่วเนี่ยจะใช้แบคทีเรียตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Bacillus subtilis นะครับเดี๋ยวผมเขียนให้แล้วก็บางคนอาจจะไปหาข้อมูลต่อใน Google ได้นะครับซึ่งเขาพบว่าเวลาที่เรากินนัตโตะนะครับต่อเนื่องเป็นประจำนะมันจะลดโอกาสการเกิดภาวะกระดูกพรุนในวัยทองได้มันจะช่วยลดความดันโลหิตสูงได้ประมาณห้ามิลลิเมตรประหลอดแล้วมันก็ช่วยให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นด้วยประโยชน์ข้อที่หกจะพบในนมคีเฟอร์จริงๆนมคีเฟอร์ก็คือนมโยเกิร์ตจริงๆแล้วมันก็คือนมโยเกิร์ตสดนี่แหละแต่ว่ามันต่างกันนิดนึงคือนมคีเฟอร์เนี่ยจะมีคนนิยมมากคือเอานมมาแล้วก็เขาจะมีสูตรของเขานะใส่แบคทีเรียไปเท่าไหร่นะครับแล้วทำให้นมมันฟูขึ้นมาเป็นโยเกิร์ตสดที่มีแบคทีเรียเข้มข้นดังนั้นถ้าแปลง่ายคือนมคีเฟอร์คือนมที่มีแบคทีเรียตัวดีนะครับที่เราเอาไปหมักเนี่ยอยู่เข้มข้นนะครับได้คุณค่าทางอาหารที่มากกว่านมโยเกิร์ตสดที่เราไปหาซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตแต่ถามว่าอะไรง่ายกว่านมคีเฟอร์จะเหมาะสำหรับคนที่สามารถทำเองที่บ้านได้โยเกิร์ตสดจะเหมาะสำหรับคนที่ไปซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตถ้าให้ผมแนะนำแบบนี้นะครับเขาพบว่ามันช่วยปรับสมดุลลำไส้ช่วยเรื่องลดการอักเสบในร่างกายได้ช่วยปรับสมดุลเกี่ยวกับนะครับกระดูกได้เขาพบว่าเวลาที่เรากินนมคีเฟอร์เป็นประจำเนี่ยจะสามารถเพิ่มมวลกระดูกในคนปกติได้และสามารถลดโอกาสการเกิดกระดูกพรุนในผู้หญิงวัยทองได้เช่นกันดังนั้นสังเกตนะครับว่าถ้าเรากินของหมักดองที่เป็นผักผลไม้แล้วเอาไปหมักดองวิตามินอาจจะลดลงแต่ถ้าเรากินหกอย่างนี้จะช่วยให้คุณค่าทางอาหารบางอย่างที่มันไม่เคยมีตามธรรมชาติเนี่ยมันกลับมีเพิ่มขึ้นหรืออยู่ดีก็มีขึ้นมาเลยจากปกติเนี่ยอย่างเช่นการกินอาหารหนึ่งอย่างเช่นถั่วเหลืองธรรมดาเนี่ยอาจจะไม่ได้คุณค่าของแบคทีเรียนะครับแต่พอเราเอาโยเกิร์ตไปหมักนะครับกลายเป็นนมโยเกิร์ตหรือว่าเราอาจจะเอานมวัวนะครับไปหมักเนี่ยมันก็อาจจะได้ประโยชน์บางอย่างนะครับรักทุกคนนะใครชอบไอเดียสุขภาพแบบนี้เราเจอกันใน YouTube Facebook ที่ชื่อว่าหมอทีม Doctor Team และ TikTok ที่ชื่อว่าหมอทีมทีวีรักทุกคนขออวยพรทุกคนให้สุขภาพดีขึ้นทุกวันทุกวันและทุกวันนะครับสวัสดีครับ